รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยอมรินทีวี ดีคับ ยินด,ดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสํานึกอักเสบหรือไงรายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันรสร้างสารรค์ต่อมสํานึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับมาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสํานึกดีสร้างสารรค์สังคมดีๆให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะและสําหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสารวจพฤติกรรมยอดแย่ของคนในสังคมกันอีกแล้วครับใช่แล,แล้วค่ะแล้วสําหรับประเด็นที่เราจะหยิบยกมาในวันนี้นะคะนั่นก็คือการ็กเเเมมค่่่ะะราาาจหนขพิ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะทั้งในระดับชาวบ้านและระดับชาติเลยแล้วผมบอกเลยนะครับว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยน่ารังเกียจมากๆครับเพราะว่าใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจหลอกลวงแล้วก็กันโชครั์คนอื่นแบบนี้ใช่ค่ะแล้วจะเป็นยังไงถ้าตัวละครในคลิปสั้นเนี่ยใช้มารยาหญิงหลอกล่อแบล็กเมล์ซีโอหนุ่มในบริษัทใหญ่แค่ฟังแล้วเนี่ยก็น่ากลัวนะครับงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะมาร่วมสร้างจิตสานึกพลเมืองไปด้วยกันกับคลิปละครสั้นที่มีชื่อตอนว่ากันโชครัพย์ไปดูเลยค่ะไปเลยครับ มาฉันจะทวนแผนให้ฟังว้าวฉันจะเล่าแผนการไม่ใช่เล่าเรื่องขำหูห้างนี้ฉันจะกระจี้อ่ะป้าโอ้ยแก่เนาะแก่่เนีย <laughs> เข้าใจแผลแล้วใช่ไหมไม่เข้าใจอหู้างนี้ฉันเอิ่แก่เนี่ยเนาะถ้าได้เงินก้อนนี้ไปรักษาหูเลยนะคืออย่างนี้ถ้าคุณยศเนี่ยเขาเข้ามาสัมภาษณ์งานแกก็ใช้มันยาหญิงหลอกล่อทำดูเหมือนว่าเขาเนี่ยรัวลามแช่ส่วนฉันเนี่ยก็จะไปยืนเนียนๆอยู่ตรงนู้นปัดตุ้งปัดนี่แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วเราก็จะเอาคลิปไปเนี่ยไปแบกเมท่านโอเคนะโอเคนะ เสียงฝีเท้ามาแล้วทขาทำแผนตั้งแผนเป็นเหรอคะเท่าที่ผมดูประวัติของคุณคร่าวๆนี้นะครับดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้จบมาตรงสายกับที่เราต้องการทางบริษัทเราคงรับคุณเข้าทำงานไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับเฮ้ยเแฟนสาวแฟนสาวมาเตยเขาเสื้อค่ะไม่เด้ค่ะเฮ้ยไม่ได้ครับคุณ ทำอะไรของคุณเนี่ยเดี๋ยวผมเรียกแม่บ้านมาดูคุณให้ก็แล้วกันนะครับแม่บ้านครับแม่บ้านช่วยมาดูคุณผู้หญิงคนนี้หน่อยครับโอ้ยจะดูเหรอคะได้คะ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะชัดมคะถ้าคลิปนี้หลุดไปชื่อเสียงของท่านเนีย่ยต้องแย่แน่แนแล้วหุ้นบริษัทก็จะตกและที่สําคัญนะนะท่านก็ต้องมีปัญหา ขู่กันโชคทรัพย์ผมเหรอครับขู่อันนี้ไม่ได้ขู่นะคะถ้าขู่จะ่เป็นอีแบบนึงแง่เหมือนหมาบ้าเลยอะเฮอ,อเรื่องของฉัน <laughs> เอาไงดีคะท่านขาถ้าไม่อยากให้คลิปได้หลุดไปก็จ่ายมาสักสามแสนก็พอคะ่ะดีฉันจะลบคลิปทันทีเลยคะ่ะเดี๋ยวถ้าท่านไม่จ่ายเนี่ยดิ่ฉันเนี่ยฮะลรุงโชว์เชี่ยงให้หมดเลยคะ่ะ <c oughs> เอาไงดีคะจ่ายไม่จ่ายจ่ายไม่จ่าย แค่นั้นแต่ว่าคิปป้าทําให้ผัวหนูเข้าใจผิดจนเราสองคนเลิกกันแล้วเนี่ยนั่นเนผัวแกไม่ใช่ผัวฉันฉันไม่เดือดร้อนแต่ฉันจะแฉป้านะรับรองว่านักร้องเรียนอย่างป้าเนี่ยเดือดร้อนแน่อะไรมีอะไรนี่ไงฉันแอบถ่ายคลิปที่ป้าวางแผนแบ็กเมย์คนอื่นไว้เต็มเครื่องเลยเฮ้ยเรื่องว่าแกเก่งคนเดียวรือไงฉันก็อัดคลิปเสียงของแกไว้ตอนที่แกเรียกเงินจากฉันไป อย่าแต่ว่าป้าเป็คนวางแผนยังไงป้าก็ต้องโดนแกก็โดนของฉันเต็มเครื่องเลยฉันเต็มเนียดเลยเนี่ยเต็มเต็มเต็มฉันเยอะกว่าฉันไม่แต่ว่าฉันเยอะกว่าฉันเยอะกว่าป้าแน่นอนฉันเยอะกว่าเธอแน่นอนป้าไม่ต้องมาเถียงเรื่องอะไรมันะ็แล้วงฉันีเลยผมจะได้มีหลักฐานจับคุณทั้งสองคนครบเลยต้องสมนึกอักเสบกันได้ไงครับถึงได้กันโชคทรัพย์คนอื่นเขาด้วยวิธีแบบนี้อาชญากรรมที่มันเป็นข่าวดังอยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นเพราะว่าคนในสังคมไม่ซื่อสัตย์โกหกคดโกง คนไทยมีปัญหาก็เพราะคนอย่างคุณประเทศไทยมีปัญหาก็เพราะคนอย่างคุณอยากเป็นนักร้องมากกันใช่ไหมตอนนี้เขาเป็นนอนร้องให้ในคุกแทนก่อนแล้วกันเชิญครับสอบสอบป้ายเม่ได้คบเชิญครับเชิญครับเียไอ้เนี่ยสองคนนั่นแหละครับเชิญครับทำตัวน่าแงเกลียดในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายเกลียดใจแค่ไหนตัวเราเท่านั้นที่รู้ สั้นๆการโชคซับแค่ครั้งเดียวพัทงทางชีวิตได้เลยนะเนี่ยใช่เลยครับเพราะว่าความจริงใจแล้วก็ความซื่อสัตย์เนี่ยไม่เคยทําร้ายใครครับเพราะในที่สุดแล้วการได้ทําความดีคือความสุขที่แท้จริงครับแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไปฟังความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยคะ่ะไปครับคนเราก็ควรทําอาชีพที่มันหากินที่สุดจริตมากกว่านี้นะคะ่ะมันมีอาชีพอีกหลายอาชีพที่ทําให้เรามีอนาคตต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องไปโกงคนอื่นหลอกลวงคนอื่นนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมันไม่ควรใช่มันไม่ควรครับใช่ใชแล้วก็คนที่เขาทําอะไรแบบนี้ต้องมีบทลงโทษที่แบบว่าให้สมกับสิ่งที่เขาทําลงไปอางเงี้ยค่ะคิดว่าไงก็ถ้าเป็นนี่นี่ก็จะฟอง P D P ีเหมือนกัน<อ>มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลใช่เราเสียหายด้วยอ,อะไรเงี้ยใช่ใชทำไปเพื่ออะไรทําให้สังคมมันมองแล้วมันแย่แบกเมย์คนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ คนที่ทำมันต้องมีเจตนาอะไรดีไม่ดีมันเป็นจิตสำนึกของคนนะนะมันก็พูดยากอ่ะได้ฟังความเห็นกันแล้วนะครับซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าคนไม่ซื่อสัตย์แล้วก็คดโกงเนี่ยเป็นภัยต่อสังคมขนาดไหนพี่คะ แล้วการโชกรัพย์นี่โทษร้ายแรงไหมคะเพราะเดี๋ยวนี้เห็นในข่าวทํากันเยอะเลยค่ะถามดีมากเลยคะ่ะตามกฎหมายอาญาของไทยความผิดเรื่องการโชกรัพย์อยู่ในมาตรา337มีโทษทั้งจําทั้งปรับคะ่ะโอ้อยางงี้เสี่ยงบรณาณคตเลยสิครับใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเรายังปล่อยให้เรื่องเร็วๆแบบนี้ทำกันจนเป็นเรื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินเนี่ยแล้วอนาคตเยาวชนของชาติเนี่ยจะเติบโตเป็นคนยังไงะคระับใช่แล้วคะ่ะน่าเป็นห่วงมากๆเลยผมคิดว่าคลิปละครสั้นวันนี้นะจะทําให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะครับว่าความไม่ซื่อสัตย์แล้วกง ทำให้ชีวิตคนเราจบไม่สวยแน่นอนครับใช่แล้วค่ะ ร่วมสนุกในรายการต้มสํานึกอักเสบหรือไงเพียงตอบคําถามว่าการกระทําของป้าอ้อยและกระตูนที่ถ่ายคลิปแบกเมย์คุณยศเป็นการกระทําที่ขัดต่อรากฐานประชาธิปไตยในข้อใดข้อ 1. ความมีเหตุผลข้อ2ความรับผิดชอบข้อ3ความซื่อสัตย์คําตอบที่โดนใจสิท่านแรกจะได้รับตุ๊กตาน้องสนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกลา้าภายในวันที่2 5่สถึงยีมกราคม2568สําหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆกลับไปแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสิบเอ็ด เช้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ได้ยอดหลายยอดวิวเพิ่มขึ้นใช่ป่ะฉันจะพาไปดูคนเมายาบ้าจับตัวประกันแบบ e x c คลูซีฟใกล้ชิดสุดๆนี่นะคนเมายาบ้านะครับประกอดคอผมฮผมดูเยอะยังพันกว่าแล้วครับสีมาก amarin tv